สวัสดีครับ FC บ่าวน้อยทุกคนนะครับพี่น้อง สวัสดีพี่น้องทางยูทูบพร้อมด้วยครับผม มื้อนี้บ่าวน้อยพาเลาะก็สิพามาใส่ตุ้มดักปลาไหลเด้อครับพี่น้องครับ มื้อนี้ก็สิเป็นหมายเก่าที่เคยได้ปลาไหลใหญ่เด้อครับพี่น้องครับ สิมาซ้ำหมายนี้ครับ ลองเบิ่งครับพี่น้องครับ ไปเบิ่งเหยื่อเฮาเลยครับพี่น้องครับ ว่ามื้อนี้เฮาได้เหยื่ออิหยังมาใส่เนาะครับพี่น้องครับ ไปเลยครับผม เฮาก็สิได้เหยื่อไก่ต้มเด้อครับพี่น้อง อันนี้สิเป็นไก่ต้มเด้อครับพี่น้องครับผม เฮาสิลองสองเหยื่อเด้อครับ อันนี้ไก่ต้มหมักไข่ครับ แล้วก็ไก่สดหมักไข่คือกันเด้อครับพี่น้องครับ จะมาลองสองสูตรนี้ว่าตัวใดปลาไหลมันมักเนาะครับพี่น้องครับ จะมาพิสูจน์กันเลยครับพี่น้องครับ อันใดมันจะเข้าดีกว่ากันเนาะครับพี่น้อง ระหว่างเหยื่อไก่สดหมักไข่ แล้วก็ไก่ต้มหมักไข่คือกันครับพี่น้องครับ จะมาลองกันครับผม ติดตามรับชมเลยครับพี่น้องครับ หลังแรกผมก็จะหม่องนี้เด้อครับผม เบิ่งเลยครับ อันนี้ก็สิลองอันไก่สดเด้อครับพี่น้องครับ ไก่สดครับผม ลองเลยครับพี่น้องครับผม ไปครับพี่น้องครับผม แล้วล่ะครับ น้ำมันคือบกจั่งซี้เนาะพี่น้อง น้ำมันคือบกจั่งซี้เนาะเพิ่นปล่อยน้ำออกครับพี่น้อง หลังสองก็สิเอาตรงนี้เด้อครับ หลังสองครับผม อันนี้ก็จะเป็นเอาไก่ต้มเด้อครับพี่น้อง อันนี้ก็จะเอาไก่ต้มเด้อครับผม มันเป็นไก่ต้มเด้อครับ ก็คือเก่าล่ะครับพี่น้องใส่เอาลงพื้นแล้วก็เฮ็ดให้ ปากมันเสมอกันกับดินข้างล่างเด้อครับพี่น้องครับ ให้มันเสมอครับเอาปากกับง่าให้มันตรงให้มัน เสมอกันครับพี่น้องครับหม่องปากเขากับหม่องเอาดินให้มันเพียงกันเด้อครับพี่น้อง ครับผม นะครับผม เสร็จแล้วครับ ไปครับพี่น้องครับผม หลังต่อไปครับ ไข่เลยครับพี่น้อง ก็จะเอาตรงนี้เลยครับผม หมองนี้ต้องเฮ็ดจมเลยเด้อครับพี่น้องเพราะว่ามันอยู่ใกล้ทางหมดครับ เพราะหมาอยู่นี่ก็หลายเด้อครับพี่น้องครับผม อันนี้ผมจะเฮ็ดจมเลยเด้อครับพี่น้อง แต่ว่าตามจริงอ่ะบ่ให้ใส่จมเด้อครับ เพราะว่าเวลาปลาไหลเขามันสิตายครับ อันนี้ผมจะเฮ็ดจมเลยเด้อครับ เพราะว่าอยู่ใกล้ทางหมดครับพี่น้อง เอาตัวนี้เข้าข้างในเด้อครับพี่น้อง เอาเข้าข้างในครับผม แล้วก็แต่ง ปากเขาดีๆเด้อครับ ให้มันเสมอกับง่าเด้อครับเอาดินมาใส่ให้มันเสมอกับง่าครับ อย่าให้ขี้ดินไปปิดหน้าทางเข้าปลาไหลเด้อครับ ครับพี่น้องครับผม เสร็จแล้วครับผม เดี๋ยวผมใส่ก่อนเด้อครับพี่น้องครับ เพราะว่าค่ำแล้วครับพี่น้องครับ ติดตามมาลุ้นกันมื้ออื่นเช้าเด้อครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ สวัสดีช่วงเช้าเด้อครับพี่น้องครับ มื้อนี้บ่าวน้อยก็สิพามายามตุ้มดักปลาไหลที่ใส่ไว้เมื่อวานนี้เด้อครับพี่น้องครับ ไปติดตามรับชมด้วยครับพี่น้องครับผม ไปเลยครับ เพิ่นปล่อยน้ำออกเด้อครับพี่น้อง บ่รู้ว่าจะถืกหรือบ่ถืกเด้อครับพี่น้องครับ ครับ ใส่ตามหลอดนี้ครับผม โอ้ย เพิ่นปล่อยน้ำออกครับพี่น้อง บ่ไกล ยังบ่ถืกครับพี่น้อง หลังแรกบ่ถืกแล้วครับผม ไปครับ ครับ หลังสองที่ใส่ให้เบิ่งหมู่บ้านนี้เด้อครับพี่น้องครับ โอ้ ถืกครับพี่น้อง ถืกครับผม ตัวหนึ่งครับพี่น้องครับผม ถืกแล้วครับพี่น้อง โอ้ นึกว่าจะแห้วแล้วครับพี่น้อง ยังได้อยู่ครับ ยังได้อยู่ครับพี่น้องครับผม ได้อยู่ครับพี่น้องครับ ตัวหนึ่งแล้วครับพี่น้องครับ งามอยู่ครับพี่น้อง รุ่นกำลังงามครับพี่น้อง ไซส์กำลังงามพอดีครับผม ครับ เดี๋ยวสองหลังสุดท้ายเด้อครับผม เบิ่งกันเลยครับ เอ๋เนาะพี่น้อง โอ้ ปูตัวหนึ่งครับพี่น้อง ปูครับผม ได้ปูครับ ปูกับหอย ครับพี่น้องครับ ใส่อยู่นี่เลยครับผม บ่ถืกครับพี่น้องครับผม สรุปแล้วได้ตัวหนึ่งเด้อครับพี่น้องครับ เข้าเหยื่อไก่ต้มเด้อครับพี่น้อง ปลาไหลตัวนี้ก็เข้าเหยื่อต้มครับผม ไก่ต้มครับพี่น้องครับผม ใส่รอบตุ้ม ใส่ตุ้ม 10 หลังครับผม ได้ตัวหนึ่งครับพี่น้องครับ ไต่กำลังงามเลยครับพี่น้องครับ นี่ก็ขอฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ ให้ช่องบ่าวน้อยพาเลาะแหน่เด้อครับพี่น้องครับ สวัสดีครับผม